ทุกคน เวลาที่มาตุงให้หนูหรือตุงเข้ารวมในทับหน้า ก็อย่างนี้นะคือแบบว่า มันก็เป็นกำลังใจให้หนูได้ทุกวันนะทับหน้า บ้านนุ่นเนตร ด้อมคู่ สามพวงเนี้ย หนูบอกเลยว่า เป็นกำลังใจให้หนูทุกวัน บางคนคิดว่าโอ๊ย ดะใครจะไปให้ใครจะไปให้ได้แบบนี้ทุกวัน หนูก็จะพูดเลยนะว่ามันเป็นพลังจริงๆพลังที่เขารวมๆกันมาเห็นเวลาพี่หมวยรีรายชื่อพี่หมวยเขาจะรีทุกคนเลย หนึ่งใบแดง หนึ่งใบแดงห้าห้าสิบบาท เขาก็รีด เขาก็รีดชื่อ พี่หมวยนะเขาจะรีดชื่อทุกคน หนูก็จะเห็นว่าเออเนี่ยมันเป็นพลังจริงๆนะแบบว่า บางคนคิดว่าโอ๊ยเนี่ย บางทีอะหนูก็ได้ยินเวลาที่หนูเดินไปรับรางวัลฝั่งฝั่งที่พี่หมวยทำอะไรอะ บะ คือเขาจะคิดมันผิดไหมมันไม่ผิดหรอกแต่ว่าหนูก็อยาก บอกให้ฟังเผื่อเขาจะอยู่ในไลน์นี้ว่าจริงๆแล้วอะ ทับหน้าทุกพวงทุกวันที่ได้มา บ้านนุ่นเนตรที่ได้มาด้อมคู่ที่ได้มา ตุ้งที่บอกเป็นตุ้งที่มันมีพวงตุ้งและเป็นแบงค์พันอะ ที่ได้มาคือ พลังรักกำลังใจของพี่ๆแม่ๆทุกบาททุกสตางค์นะครับ ไม่มีของนุ่นเลยสักแดงเดียวไม่มี
ขออนุญาตเรียนแจ้งเนื่องจากมีไปรษณีย์และพัสดุมาส่ง ของ เนี่ยเนี่ย แล้วก็เรียนแจ้ง เออมีแต่ข้าวกล่องค่ะ
อะไร
ค่อยเอานาอีสเท่าไหร่
ขอบคุณครับแม่ตรงทุกวันขอบคุณครับแม่
ก็อีกสักนิดนึงจะได้ไหมคะ
อืมใต้
แล้วก็มีเห็นมีไส้กรอกอีสานลูกเล็กอยู่ตรงทาง
เออเอา
นี้ เห็นรอเขาย่างแบบนึงเห็นไหมเขาจะเอาลง
เป็นพลังเป็นกำลังใจที่ปากันที่ที่แบบว่ารวมๆกันมานะพี่ๆทุกคนรวมๆกันมานะหนึ่งแดงสองแดงสามแดงห้าแดงหนึ่งเท่าสองเท่าสามเท่า ไม่มีมาลัยไม่มีมาลัยทิพย์แล้วก็ไม่มีมาลัยเช่าไม่มีมาลัยวนนะครับไม่มี
ไม่เคยมี
สาบานได้เลย สาบานได้เลยเพราะแกจริงๆนะ
ได้คือติดไม่ได้ก็คือไม่ติด
ไม่มี ได้คือติดไม่ได้คือไม่ติด ครับ หนูเป็นแบบนี้วันไหนที่หนูมาเปิดตุ้งหนูก็จะมีพวงตุ้งถูกต้องไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูไม่ได้เปิดตุ้งนั่นก็ไม่มีพวงตุ้งก็จะมีทับหน้าบ้านนุ่นเนตรอยู่แล้วเอาอะไร
หนึ่งร้อย
อยู่นี่ อยู่นี่
เอาเตรียมไว้ก่อน
เอาออกมา แกะอันนั้นออกละ ใช่แม่อยู่ในทับหน้าตุงทุกวันขอบคุณมาก